ใช่เดี๋ยวเราจะไปซื้อทาร์ตไข่กัน
ใช่แล้ว
ที่ร้านของ เอ่อ ภรรยาของ Lobster
ถ้ามาสายนิดนึงเดี๋ยวคนจะแน่น พอเราซื้อเสร็จปุ๊บ นี่ผมเคยทีพาคนเข้ามาพูดยาวผมหางแถวไปถึงไอ้หน้าไอ้ร้านเขาขาว ถ้าอย่างนี้นะถ้าทำ
ลอบสโตเป็นต้นตำรับนะครับ
มามาเก๊าก็ อย่างแรกที่นึกถึงก็ทาร์ตไข่สำหรับคนที่ชอบกินอย่าง Enjoy ฮ่า
แล้วก็ร้านนี้ก็อยู่สะดวกอยู่ใกล้
ใช่แล้ว
หาง่าย ดีครับ
ตอนมาครั้งก่อนเราไปซื้อที่ร้าน Import Store เนาะครั้งนี้ก็เป็นร้าน ภรรยา
นี่ครับอยู่หน้าครับ
ซื้อกี่ชิ้นดีอ่ะ เอ็นจอยจะซื้อไป ลพบุรี
สิบสองชิ้นก็สองกล่องก็ร้อยสิบแต่ถ้าซื้อแบบซื้อแบบคนมาทานชิ้นเดียวอะไรเงี้ยคือชิ้นละสิบเหรียญเท่ากับเท่ากับโหลละร้อยยี่สิบ คืองี้นะเอาไปนะฮะแล้วก็เอาเอาได้เอาไว้ช่อง
อยู่ได้นานกี่วันนะคะ
ช่องธรรมดาประมาณสักสี่วัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะทานนะที่บ้านมีเตาอบแบบหลบไปนิดนึงครับหลบลงไอเตาอบขนมปังเนี่ยคุณเอามาปิ้งสักหนึ่ง
เตาอบนะคะไม่ใช่
ไม่ใช่ไมโครเวฟนะถ้าไมโครเวฟแป้งมันจะเละแล้วไม่อร่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเตาอบคุณเอามาแบบเย็นๆกินเย็นๆก็อร่อยกินคือไม่ต้องไปทำอุ่นร้อนแล้วอะ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณมีเตาอบขนมปังเนี่ยคุณเอาไปใส่เตาอบขนมปังไม่เกินหนึ่งนาที
อ๋อ แต่แสดงว่าไมโครเวฟไม่โอเค
มาไมโครเวฟ
ไมโครเวฟไม่เกินสิบวิค่ะ
ไม่เกินสิบวิก็พอ
มันเละเลยอะคือถ้าไม่งั้นหน้าก็เละแล้วแป้งก็จะ
อ่า แม่ยุ่ยแม่อร่อยมันไม่อร่อย
อ๋อ กรอบ อ๋อ
สี่กล่องครับ
กล่องเท่าไหร่นะคะ
มาทางนี้เลยครับ
ห้าสิบห้า
เอาเอากี่กล่อง สี่กล่อง
ของหนูกล่องหนึ่งค่ะ
เออสี่ครับ
ของหนูกล่องหนึ่ง
น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล
ของหนูกล่อง ห้า ก่อนไหนแป๊บนึง ห้า ห้ากล่องนะ
เอ้ย สี่กล่องนะสี่กล่องก็ นี่ครับแล้วเดี๋ยวไปรอรับตรงนี้ครับ
อ๋อ
เอาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกล่องค่ะ
ได้ครับ
ก็
在影相係啊，全部係記者，佢有講過嘅。
เอาไปทู่ไปกล่องแล้วกัน สี่ให้หลวงตา
พี่หนิงหนูฝากอีกกล่องหนึ่งได้ไหมคะ
รอรอรอโตยังหักนะ
Sorry เอ๊ะกล่องหนึ่งนี่กี่ชิ้นนะคะ
หกชิ้นจ้ะ
หกชิ้น
ประมาณชิ้นละสี่สิบบาท
หกชิ้น
อ่ะ จอย
ค่ะ
เดี๋ยว
หนูนึกว่ากล่องหนึ่งมันแบบมันไม่รู้ว่ามันมีแค่สี่
ฮะกล่องมีหกชิ้น
มันมีเอ้ยมีแค่หกมันมีแค่หกตอนแรกนึกว่าแบบมีสิบสอง
เนี่ยเข้าแถวครับ ประเทศประเทศนั่งนั่งตัวเนี้ย เอ๊ะ
หนูฝากแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
มาพี่
ขอเก็บของก่อน
ถ่ายถ่ายคุณด้วยเลยป่ะ ดีจังเลยดูแล้ว สนใจมากเลยเนี่ย ที่เมื่อคืนถึงถามคุณบอยไงเออเฮ้ย ถ้าเอาไปที่ไปศูนย์โซนี่ก็มีขายแบบนี้เลยใช่ไหม
นี่ค่ะ
เพราะผมซื้ออะไรผมไม่ชอบผมไม่ชอบซื้อที่นี่ไง ผมซื้อเมืองไทยถ้าผมไม่ใช้ผมก็เอาไปเมืองไทยก็ มันมีซ่อมมีอะไรแล้วมันยุกง่ายไง
เดี๋ยวเอ็นจะจะพาเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ซื้อมันแบบกล้องมันสั่นแบบวุ่นวายมาก เอาใหม่ กล่องหนึ่งนี่มีอยู่กล่องเล็กอะค่ะหกชิ้น ก็กล่องละห้าสิบเหรียญ เขาห้ามถ่ายรูปในร้าน
อืม แล้ว ทำอะไรไปครับ
เอ็นจะไม่รู้
เราห้ามถ่ายรูปในร้าน
เพราะว่าเมื่อกี้ถือเข้าไปเขาไม่ว่าเลยไม่รู้ว่าห้ามถ่าย
ได้อะไรมาครับ
ได้มาแล้วค่ะ โอ้เดี๋ยว
กล่องกล่องเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญ ห้าสิบเหรียญมีหกชิ้น ก็ตกชิ้นละประมาณสิบนิดๆนะครับสิบสามสิบสี่เหรียญ
อยากเปิดให้ดูจังเลยอ่ะ
นี่ มีอันที่เปิดแล้ว อืม หน้าตาครับหน้าตา หน้าตาครับ น่ากินมาก แล้วมันอยู่ได้กี่วันเนี่ย
สี่วัน
สี่วัน
พอมีเวลา
สี่วันใช่ไหมคะ
เดี๋ยว จะให้แวะไปไอที่เอ็ม
อ้าว
จี เอ็ม อะค่ะเผื่อคนที่ไม่เคยมา
มันจะอยู่ได้สี่วัน
เออ เอ็ม จี เอ็ม แล้วก็
ดีไหมเมื่อกี้เสนอแนวคิดใหม่
อันนี้ ฝั่งนั้นแบ่งกัน
เลื่อนเลื่อนมาทางนี้ไหมนะฮะมันได้ถ่ายง่ายขึ้นนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะน้องเขา จะเขาน่าจะจัดแล้ว
ทานไข่แบบนี้นะคะ กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งมันมีหกชิ้น ก็ราคาห้าสิบเหรียญ ถ้าสมมติว่าถ้าเรา ซื้อกลับไปที่เมืองไทยอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ประมาณสี่วัน แล้วก็ แนะนำว่าเวลากินก็ถึงว่าถ้าใครมีเตาอบเข้าเตาอบดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย ก็กินแบบเย็นๆก็อร่อยดี หรือไม่ก็
คุยกับเดิน
ถ้าเข้าไมโครเวฟก็ได้แค่ประมาณแบบสิบวิเมื่อกี้พี่เขาบอกเพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นมันอาจจะเละแหละ
ถ้ามาถ้าถ้ามาสายงี้เดี๋ยวคนจะแน่น พอเราซื้อเสร็จพุ่ง นี่เคยทีมาผมก็มาพุ่งยาว
คนเยอะมากค่ะ ข้างในเขาเลย
หน้า
ห้ามถ่ายรูปเมื่อกี้จะไม่รู้
ไอ้ร้านแถว ไม่อย่างนี้นะเขาทำอย่างนี้คุณเข้าแถวเนี่ยคุณเข้าแถวมาซื้อจ่ายตังค์แล้วคุณบอกและแถวที่สองเนี่ยให้คุณคอยรับของนะ ไม่ใช่ไม่จ่ายตังค์คุณเนี่ยคือแล้วก็ของอะไรมันเกิดขึ้นนะ เป็นเสร็จแล้วรวมแล้วนะใช้เวลาประมาณ เกือบสี่สิบนาทีเกือบเกือบสี่สิบนาทีถึงจะได้ถึงจะได้ได้ได้สาม ขายผมสักโหลได้ไหม เอาพ่อแม่
นี่เป็นบรรยากาศที่ร้านมากาเร็ตนะครับ เป็นร้าน ขายทาร์ตไข่ที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งของมาเก๊าเลยนะครับ เป็นร้านของภรรยาของลอสโตนะครับ ซึ่งลอสโตเนี่ยเป็นต้นตำรับนะฮะแต่ว่าร้านต้นตำรับเนี่ยจะอยู่ที่แถวโคโลอานนะฮะแต่ว่าร้านนี้เนี่ย ร้านมาการเร็ตเนี่ยจะอยู่ในเมืองนะฮะเลยจาก จตุรัสเซนาโดมาไม่ไกลเท่าไหร่เดินมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย ถ้าใครอยากซื้อใกล้ๆนะครับก็มาร้านนี้ได้ นี่ให้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้าร้าน นี่เป็น บรรยากาศที่หน้าร้านนะครับ แล้วหน้าร้านมีธนาคารด้วย ไอ ซี บี ซี นะครับร้านนี้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ยังมี โต๊ะนั่งกินด้วยนะ โต๊ะให้นั่งกินด้วย นี่ชื่อร้านเนี่ยครับมาการเร็ต เฮ้ยเราได้ทาร์ตไข่กันมาแล้วนี่นะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ในกล่องมีหกชิ้นเนี่ยครับ มาดูใกล้ๆหน่อยนะ เขาบอกว่าถ้ามันจะดูน่ากินจะต้องแบบอะไรนะไข่ตึงหน้าไหม้ไข่ตึง มาแกะกล่องกันดีกว่าครับ เมื่อกี้
เราไม่ต้องเก่งไงคือหยิบ
เห็นของคนอื่นไปหลายชิ้นแล้ว
มาทางนี้เร็วจะได้เห็นว่าเอ็นจอยอยู่ที่ไหนนะ
ฮะ อืม แกะกันหน้าร้านเลยครับ
เดินเดิน
นี่
ว้าว
เท่าไหร่นะครับ หกชิ้นห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญค่ะ
ห้าสิบเหรียญมาเก๊า ว้าว น่ากินมาก
อืมชิ้นใหญ่นะ
อืม ชิ้นเริ่มเลย
อืม
รสชาติครับ รสชาติ
อืม
บรรยายหน่อยครับ
แป้งกรอบอ่ะ เดี๋ยวขอกินแป้งก่อนนะ เดี๋ยวกินไส้ต่อไป
อืม ดูแล้วน้ำลายไหลอ่ะ คนถ่ายก็ยังน้ำลายไหลเลย
อืม
ดูเนื้อ ดูเนื้อ
เนื้อข้างในแบบไม่หวานมากหวานกำลังดีแล้วก็ร้อนแล้วก็นุ่มๆอ่ะ ดีอ่ะขอกินอีก
คนถ่ายเริ่มน้ำลายไหลแล้วครับ
อืม เอาดีอ่ะ อืม
โอ้ เนื้อนุ่มหนามากนะครับ แล้วก็แบบ เต็มคำมากๆ ฟิน ฟินาเล่
ดีอ่ะ
ขอกินบ้าง
อยากบอกว่า มาที่มาเก๊านี่แบบเจริญอาหารมากอ่ะ
ทนไม่ได้แล้ว อืม อืม <laughs> อร่อยมาก
ใช้มาจากไหนเนี่ย โอ้ ดึงดึงดึงไข่เด้งได้ไข่เด้งได้
<laughs>
ไข่พับนิ่มมาไหม
นี่ครับ ใกล้ๆ อืม อืม
อืม
ยาว อืม ใครๆก็มาซื้อแล้วก็มาถ่ายรูปกันที่นี่นะ อืม
ก็พบกับพวกเรานะครับได้ทาง YouTube นะครับช่องท่องเที่ยวสะดุดตานะครับเรามีคลิปใหม่ๆอัปเดตกันมาทุกวันฮะ ยังไงฝากติดตามนะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับ